เพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท วันนี้ยังเป็นวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นตอนที่สามสำหรับวันนี้การบันทึก แล้วก็การบันทึกนี้อย่าลืมว่า ผมยังอยู่ในการป่วยไข้ไม่สบายอยู่มาก เมื่อตอนเช้าหมอมาให้น้ำเกลือ หมอเขาก็หาว่าผมไม่พัก ผมก็ต้องทนให้หมอดุ เพราะผมก็ไม่พักจริงๆเพราะผมเองไม่ไว้ใจในชีวิต ไม่ทราบว่าชีวิตนี้มันจะตายเมื่อไหร่ ก่อนจะตายก็เล่าความเป็นมาสู่กันฟังเสียก่อน เพราะว่าประเดี๋ยวเวลาผมตาย คนนั้นเขียนประวัติคนนี้เขียนประวัติมันก็อาจจะเขียนไม่เคยถูก แต่ความกระจุงก็จิ๋งก็จุ๋งจิ๋งเขียนมาก็จะเกิดมีการขัดแย้งกัน ความจริงผมเองผมก็รู้ประวัติผมไม่หมดเหมือนกัน มันจำไม่ได้ครับเรื่องมันนานมาแล้ว เวลาการผ่านมาถึงเจ็ดสิบปี คงจำอะไรไม่ได้ดี บางอย่างน่าจะจำได้ก็จำไม่ได้เอาคุยกันต่อไป ก็รวมความว่าอารมณ์ที่ท่านฝึกได้แล้ว ขอเตือนไว้นิดหนึ่งยังไงยังไงแล้วก็หนีนรกกันบรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน มันจะหนีพ้นหรือไม่พ้นก็พยายามวิ่งหนีเข้าไว้ก็แล้วกัน อันดับแรกอย่าประมาทในชีวิต คิดว่าชีวิตนี้มันจะต้องตาย ยังไงยังไงเราก็ตายกันแน่ ในการที่สองก่อนจะตายยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนนึกถึงชื่อท่านอย่างเดียว ไม่เคยทำบุญกุศลอย่างอื่นตายแล้วไปสวรรค์นับไม่ถ้วน อย่างน้อยที่สุดเราเพ่งขึ้นสวรรค์ก่อนก็ยังจะดี ต่อไปเป็นพรหมเป็นนิพพานนั่นก็ว่ากันทีหลังก็ได้ ยึดสวรรค์เป็นเป้าหมายไว้ก่อน การที่จะไปสวรรค์ได้จริงจังมั่นคงจะไม่ลงอบายภูมิ ก็คือทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ศีลห้าได้จริงๆผมคิดว่าควรจะเป็นบวกกับกรรมบถสิบ ถ้าเป็นศีลห้าจริงๆจะสร้างความสะเทือนใจแก่บุคคลอื่น และอันดับหลังตั้งใจไว้เพื่อนิพพานโดยเฉพาะ การตั้งใจไว้เพื่อนิพพานนี่ผมเคยถามหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ เรียกว่าหลวงพ่อสดก็แล้วกัน เวลานั้นผมไปหาท่านท่านยังไม่ได้เป็นพระครูยังยังไม่ได้เป็นพระเจ้าคุณ เมื่อท่านเป็นแล้วท่านก็บอกว่าเขาหัวโขนมาตั้งให้มาสวมให้ แต่ฉันจะไม่เต้นไปตามจังหวะของโขน ฉันจะเต้นตามปกติของฉันตามเดิมพระองค์นี้น่ารักมากผมนับถือมาก ท่านเคยบอกว่าคนอย่าหวังนิพพานผมก็ถามว่าคนอย่างกับผม จะไปนิพพานเขาได้หรือครับ ท่านก็บอกว่าเราตั้งใจไว้ก่อนเมื่อคนขึ้นยอดไม้เธอขึ้นต้นไม้ ตั้งใจว่าเราจะขึ้นให้สุดยอด ถ้าบังเอิญเราตั้งใจขึ้นสุดยอดแรงมันไปไม่ถึง มันก็ต้องไปถึงกิ่งใดกิ่งหนึ่งเป็นที่พักจนได้ ถ้าเราตั้งใจต่ำดีไม่ดีมันขึ้นไม่ถึงเลย ท่านบอกว่าหวังนิพพานก็เช่นเดียวกันถ้ากำลังอย่างอ่อนมันก็ไปค้างที่สวรรค์ได้ กำลังอย่างกลางหรืออย่างกลางแล้วก็ไปค้างที่พรหม ถ้าเราเกิดจิตไม่นิยมมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกเพื่อร่างกายไม่นิยมร่างกายด้วยความจริงใจ เราก็ไปนิพพาน คติของพ่อสดนี่ดีมากขบรรดาท่านพุทธบริษัท และญาติโยมทั้งหลายพยายามปฏิบัติ ทำตามไว้เถอะท่านตัวท่านตายแต่ความดีของท่านยังไม่ตาย ผมยอมรับนับถือองค์นี้ ว่าท่านมีความดีจริงๆวิชาความรู้นี่ผมก็เรียนกับท่านไปเยอะ ที่นำมาใช้นี่ก็เอาของท่านมาใช้เยอะเหมือนกัน ว่าท่านก็บอกว่าเป็นของพระพุทธเจ้าแต่ไม่ใช่ของท่านก็ตีท่านค้นคว้ามา เป็นพระองค์แรก ที่ทำให้คนมีความเข้าใจเรื่องสวรรค์และนรกได้ชัดแจ้งแจ่มใสและนิพพานด้วย แต่ก็น่าแปลก หลวงพ่อสดกับผมก็คล้ายกันอย่าง ถูกด่าแหลกเหมือนกัน ด่าท่านเท่าไรท่านก็ยิ้มตลอดเวลา ผมก็เลยจำยิ้มของท่านมา แต่ก็ขอได้โปรดจะมาด่าต่อหน้าเขาแล้วกันไม่แน่ไม่แน่ใจจะยิ้มออกหรือไม่ออก ถ้าด่าลับหลังด่าไปเถอะด่าไงก็ด่าไป อย่าเข้ามาด่าใกล้ๆด่าไกลๆไม่ได้ยินไม่เป็นไร ถ้าด่าให้ได้ยินผมประกาศแล้วนี่ว่าผมไม่ใช่พระอรหันต์ ผมไม่ใช่พระอนาคามีผมไม่ใช่พระอริยะผมไม่ใช่พระประสงค์ฌาน ผมมีคติอย่างเดียวบวชต้องการนิพพานจะไปได้หรือไม่ได้ก็ช่าง จะไปได้ก็ต้องการจะไปยังไม่ได้ก็ต้องการ เพราะใจมันต้องการมาตั้งแต่กำเนิดเสร็จแล้วก็อยากจะไป ชาตินี้ไปไม่ได้ชาติหน้าก็ไปได้ ชาติหน้าไปไม่ได้ชาติโน้นก็ไปได้ ก็ที่เวลาเราเกิดมาเพื่อแก่ กว่าจะแก่ถึงเจ็ดสิบปีมันใช้เวลานานมากมันก็ยังแก่มาได้ ด้วยเรื่องนิพพานที่เราไม่ท้อถอยทำไมจะไปไม่ได้ ใครรู้หาว่าเราเป็นยังไงก็ช่างเราปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าก็แล้วกัน พระพุทธเจ้าสอนคนในทุกคนไปนิพพาน เราก็ต้องการปณิพพานอย่างพระพุทธเจ้าท่านบอก ท่านบอกธรรมะของท่านให้เลือกปฏิบัติที่เห็นว่าควรปฏิบัติไม่ใช่ยกว่าทั้งกระบี่ ไม่ใช่นำหนังสือเล่มใหญ่ๆมาก็ทำอย่างนั้นทุกถ้อยคำไม่ไม่มีผล และขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน และเพื่อนภิกษุสามเณร จงอย่าทำตนเป็นเป็นเถนใบลานเปล่า คือไปที่ไหนก็คุยฉันเรียนจบถึงนั่นฉันเรียนถึงนี่ฉันเรียนถึงโน่น ไอ้แค่เรียนเนี่ยมันไม่มีผลหรอก มันต้องปฏิบัติกับคนที่เขาไม่เรียนเลยเขาปฏิบัตินิพพานได้ตั้งเยอะ อย่างสมัยพุทธเจ้าตาสีตาสามาจากไหนก็ไม่รู้ ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยแม้แต่พระพุทธเจ้า ฟังเทศจบเดียวเขามีความเข้าใจบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทาญาณ และตอนนี้ความรู้พุทธศาสนาทุกอย่างเขาเข้าใจหมด คือความรู้จริงๆมันมาจากผลการปฏิบัติไม่ใช่การเรียนหนังสือโดยเฉพาะ ที่เรียนหนังสือโดยเฉพาะประกาศตนว่าเป็นผู้นำความดีไปให้แบกความดีไปให้ แต่ในที่สุดตัวเองเละเทะ เลือกไม่ไหวนับไม่ถ้วน ก็ลงความว่าอย่าประมาทคนที่เขาเรียนรู้มากเขาดีก็มี เขาปฏิบัติจริงก็มี คนที่เรียนรู้มากไม่เอาไหนก็มี คนที่เรียนรู้น้อยมีความปฏิบัติจริงเข้าถึงขั้นสูงสุดก็มีคนที่ไม่เรียนรู้อะไรเลย โลก็มาปฏิบัติเฉยๆได้ผลสูงสุดก็มี รวมความความดีหรือความชั่วมันอยู่ที่ตัวปฏิบัติ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเรายังไม่ตาย ก็จงอย่าช่วยกันทำบ้านเมืองให้วุ่นวาย ช่วยกันทำบ้านเมืองให้แบบมีแต่ความสุข คือหนึ่งคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ก่อนจะตายจากความเป็นคนเราต้องเป็นคนดี ตายเป็นผีจะได้เป็นผีดี เป็นผีเทวดาเป็นผีพรหมและเป็นผีนิพพาน หลังจากนั้นยึดความยึดความดีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วก็ปฏิบัติตนหนึ่ง ไม่ใจร้ายมีใจเมตตาปราณี ไม่ฆ่าใครไม่ทำร้ายใคร ไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อแย่งไม่คดโกงทรัพย์สมบัติของใคร ไม่แย่งคนรักของใคร ซื่อสัตย์สุจริตต่อคู่ครอง ที่ด้านกาย ด้านวาจาไม่พูดความไม่จริง พูดแต่วาจาจริง ไม่พูดคำหยาบพูดแต่วาจาไพเราะ ไม่พูดยุยุยงส่งเสริมเขาแตกเล่ากันหรือไม่นินทาเขา พูดแต่วาจาสร้างสรรค์ความสามัคคี ไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์วาจาใดที่เป็นประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายเราพูด แล้วก็ไม่ดื่มสุราเมรัย กำลังด้านใจไม่คิด จะลักขโมยอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครใจไม่คิดเลย ไม่คิดจะมีค่ากินค่าประหารใคร ทำความเห็นให้ถูกว่าอันใดสิ่งใดเป็นปัจจัยของความสุขกับเรา รับกับเพื่อนร่วมโลกเราจะทำอย่างนั้น แค่นี้บ้านเมืองจะมีความสุข ไม่ต้องไปเนื้อการที่รักษาพุทธศาสนา เวลานี้มีข่าวโครมครามโครมคราม ก็บอกว่าจะกลัวคริสเตียนจะมาแย่งดินแดนพระพุทธศาสนาไป กลัวว่าจะแย่งคนไปไม่ต้องกลัว กลัวทำไมคนของเราเราดีก็ไปไม่ได้ แต่เราจะกลายเป็นโจรปล้นตัวเองก็แล้วกัน นี่ก็หมายความผมเห็นว่าวิชาความรู้ที่ผมสอนพวกคริสต์เขาก็ มาเรียนกันเยอะ พวกอิสลามก็มาเรียนกันเยอะ แล้วก็ถ้าของเขาไม่มีของเรามี ถ้าบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายแต่ผมนั้นไม่สามารถนะ ผมก็ได้แต่ความรู้เป็ดๆแค่นี้แหละ ความสามารถยิ่งใหญ่จริงจังของผมไม่มี ถ้าทุกคน ใช้หลักสูตรของวิชาสาม และปัญญาหก มาใช้เป็นปกติสำหรับพระ เพราะว่าแต่ผมไม่ไปพูดเคี่ยวเข็นแบบนั้นหรอก พระก็ไม่ได้เคี่ยวเข็นแต่พูดตามความเป็นจริงเพราะถ้าเราจะอนุรักษ์พระพุทธศาสนา ให้พระพุทธศาสนาคงอยู่จริงๆพุทธศาสนาจะคงอยู่ได้เพราะความเลื่อมใสของคน เพราะชาวบ้านชาวเมืองมีความเข้าใจในพระพุทธศาสนา มีความเลื่อมใสในพระสงฆ์ภิกษุสมณเณรในพระพุทธศาสนา มีความเข้าใจว่าตายแล้วเกิดหรือไม่เกิด สูญหรือไม่สูญนรกมีจริงไหม ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสนรกมีจริงเราอย่าฝืนท่าน หาทางแนะนำญาติโยมพุทธบริษัทให้เห็นนรกสวรรค์เปรตสุรกาย เห็นสิ่งต่างๆได้ด้วยทิพยจักขุญาณในหลักสูตรวิชาสาม ให้เข้าใจว่าตายแล้วไม่สูญด้วยกำลังของปุพเพนิวาสานุญาณคือระลึกชาติ แค่นี้แหละครับ เพื่อนพิสุทธิ์สมณเณรพระพุทธศาสนาไม่ไปไหน ถ้าเห็นว่าท่านที่สอนเวลานี้นักเจริญกับสำนักกรรมฐานเยอะ ทุกแห่งเต็มด้วยความเจริญรุ่งเรืองแม้จะอยู่ในป่าในเขาก็รุ่งเรือง เพราะว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทมีความเข้าใจตามความเป็นจริง เห็นจริงเห็นจังตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ท่านคนนั้นเป็นเจ้าของถิ่น เป็นเจ้าของสำนัก ท่านมีความรู้ความสามารถในการแนะนำฉะนั้นคนจะไปหาท่านมาก ถ้าบรรดาพระสงฆ์ทุกท่าน ที่ท่านบอกว่าท่านจะช่วยการรักษาพุทธศาสนาให้ทรงอยู่ ไม่มีใครไปแย่งคนไปจากพุทธศาสนาได้ก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับเขา เพียงเอาหลักสูตรวิชาสามและปัญญาหกไว้ใช้พอแล้ว เหลือแหล่ แม้แต่แค่ความรู้เป็ดๆอย่างผมได้มากระจุงก็จริงจะเป็นวิชาสามจริงก็ไม่ใช่จะเป็นอภิญญาก็ไม่ใช่ อภิญญาไม่ใช่แน่แต่การเตรียมตัวเพื่อปัญญาอาจจะมีบ้าง มีก็ไปสะเก็ดสะเก็ดเลยเลย ถึงอย่างนั้นการไปอเมริกา ปีที่สองคือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ฝรั่งมาปฏิบัติธรรมได้กันเยอะคล่องแคล่วมาก ตอนนี้ก็ต้องขอบใจดร.ปริญญานุตาลัยเป็นคนสอน กับคุณวิรัตเพื่อพระวิรัตที่วัดท่าทรงเองก็อยู่อเมริกามาหลายปี เป็นคนสอนเขาพูดภาษาฝรั่งได้ไอ้ผมนั้นไม่ได้สักคำ ภาษาฝรั่งจริงเขาก็ไม่เรียกว่าเจี๊ยะแต่เจี๊ยะก็เรียกได้ ไม่รู้เขาพูดยังไงเลยกินไม่ถูกก็ต้องใช้ภาษาใบ้กัน นี่เป็นเพราะหลังฝรั่งมังค่าก็ได้กันเยอะแยะคล่องตัว เขาสอนกันแค่สิบนาทีแล้วนึกชาติได้ทันที เมื่อดร.ปริญญานุตาไลเธอยังมีชีวิตอยู่ ใครสงสัยก็ไปคุยกับเธอกันแล้วกันเธอเป็นคนสอน เรื่องการรู้อะไรต่ออะไรเราพิสูจน์กันแล้ว ฝรั่งคนนั้นไม่รู้เรื่องถามแล้วก็ตอบถูกหมด ไอ้สิ่งที่ถูกไม่ใช่ถูกเฉพาะสิ่งที่เรามองไม่เห็นคือชาติก่อนเอาก็ชาตินี้ ชาตินี้เวลานี้อะไรอยู่ที่ไหนเธอตอบได้ทันที อันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ของความรู้ แต่ความรู้นี่จะยืนยงคงทนได้นานไม่นานเพียงใดก็ขึ้นกับกำลังใจของเธอ สำหรับผมเองผมก็ไม่ยืนยันเหมือนกัน จะเผลอลงนรกก็เปล่าก็ไม่ทราบ วันนี้ช่วยไปนะเวลาหมดไปเกือบยี่สิบนาที นี่หมดไปสิบเจ็ดนาทีแล้ว ก็เลยจะขอบ้าที่เป็นบ้าสุดท้ายสำหรับหนังสือเล่มนี้ อันนี้ให้เขาทำเป็นหนังสือด้วยนะ แต่หนังสือนี่จะทำเล่มไม่โต อยากบันทึกเป็นเสียงไม่เล่มละสิบคัสเซ็ต ถ้าจบสิบคัสเซ็ตถือว่าหมดเรื่องกันทีเป็นเล่มหนึ่งเล่ม แต่ยังไม่จบ มันจะมีเรื่อยๆไปจนกว่าผมจะเล่าเรื่องไปต้องถึงตอนผมผมเกิดโน่นถอยหลังลงไป แล้วก็ยังยาวต่อไปว่าหลังจากที่บันทึกและทำหนังสือนี้แล้วไปพบอะไรบ้างจะว่าต่อไปอีก ถ้ามีแรง ทั้งนี้ไม่แน่ ผมไม่ยืนยันเหมือนกันเพราะเวลานี้ผมพูดผมนอนพูด มันจะพูดไปได้เท่าไหร่ก็ไม่ทราบ ก็ขอบ้าต่อไปเหลือเวลาอีกสิบนาทีเศษเศษสิบนาที บ้าอีกสักเศษหนึ่ง เศษนี้ก็เข้าไปค่อนนาแล้ว คือว่าขอบ้าเรื่องแผ่นดินไหว ไอ้คำว่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องพูดกันสั้นๆแต่ความจริงต้นเหตุแห่งแผ่นดินไหวว่าแผ่นดินไหวเพราะอะไร เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เดือนพฤษภาคม อาศัยที่ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานที่จังหวัดอเมริกาขอโทษ ล่อจังหวัดเขาแล้ว ที่ประเทศอเมริกา เธอเดินทางมาศึกษาพระกรรมฐานที่ประเทศไทยบ้าง ที่ยังไม่มาก็รับเทปบ้างหนังสือบ้างไปฝึกกัน กำลังศรัทธาของเธอดีมาก ผมรับเงินของเธอทีไร กำลังใจก็เต้นตุกติ๊กทุกที ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะทราบว่าทุกคนที่ไปประเทศอเมริกาต้องการจะหาเงินหาทองมาสร้างตัว แต่ถ้าว่าในเมื่อเธอต้องทำบุญ ก็ต้องเชือดเนื้อเฉือนหนังของเธอ เลือดออกโชคสมมติเอา เอามาทำบุญก็เกรงว่าเธอจะลำบาก แต่ว่าทุกคนก็พร้อมบอกยอมรับว่าตั้งใจทำบุญจริงก็ดีใจ จึงได้เตือนว่าการทำบุญทำแต่พอควร อย่าให้หนักเกินไปจะเดือดร้อนภายหลัง ต่อมาเธอก็ขออาราธนาไปอเมริกา ใช้เวลาสามปีผมก็ มันไม่ค่อยสบาย เลยตัดสินใจว่า สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พฤษภาไปแน่ ตอนนั้นก็ยกโขยงกันไปประมาณ ยี่สิบแปด คน อย่างน้อยก็ยังน้อยกว่า สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่เจ็ดได้ยกโขยงไป สี่สิบสาม คน ที่ไปไม่ได้เที่ยวกัน โอกาสจะเที่ยวไม่มีไปมุ่งอย่างเดียวคือธรรมะ รวมความผมตั้งใจเป็ดไปปล่อยที่อเมริกา เป็ดคือผม คือความรู้เป็ดเป็ดเนี่ยเอาไปปล่อยที่ประเทศอเมริกา การไปปีที่แล้ว ทัวร์เขาจัด ให้ทัวร์จัด เขาก็ไปแวะฮ่องกงเออขอโทษ เขาก็ไปแวะฮาวายก่อน นั่งเครื่องไปฮาวายนี่ไม่รู้ว่ามันมืดเมื่อไหร่ เอาชัดจากไทเปค่ำไปสิงคโปร์ก่อน ออกจากถึงสิงคโปร์เปลี่ยนเครื่อง ก็ไปไทเป ไทเปเริ่มค่ำไฟฟ้าสลัวสลัว ออกจากไทเปมุ่งหน้าตรงไปฮาวาย เครื่องบินไปได้หน่อยเดียว เวลาเจ็ดนาฬิกาเข้ามาตีสองของประเทศไทย เห็นแสงสว่างมันสอดมาข้างๆเครื่องบินอะไรกันแน่ ลองเปิดหน้าต่างดูแสงพระอาทิตย์ตายจริง นี่มันสว่างตั้งแต่ตีสองประเดี๋ยวเดียวเขาอาหารมาเสิร์ฟก็ต้องกิน ก็ต้องใช้เวลาที่มันสว่างที่ไหนกินที่นั่นเขาเลี้ยงมาอะไรกินที่นั่น จะไปถือว่าอย่างตีสองกินยังไงพระพุทธเจ้าก็จะบอกตีสองพระพุทธเจ้าบอกแสงอาทิตย์ขึ้น อารมณ์ที่สองขึ้นแล้วก็กินได้ นี่แสงอาทิตย์สว่างจ้าไม่ใช่ตีสองเป็นที่เท่าไรก็ไม่ทราบก็กินได้ พอไปถึงฮาวายขอเล่าลัดๆเขานำไปพักที่พักที่พักก็สบายมีเป็นหน้าที่ของทัวร์จะพาเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ วันแรกไปถึงก็งงกันไปหมด คนอื่นงงแล้วไม่งงก็ไม่ทราบไอ้กลางคืนมันเริ่มเป็นกลางวันกลางวันเริ่มเป็นกลางคืน ชักจะยุ่งกันใหญ่ ผมก็นั่งนั่งสลึมสลืออยู่ในห้องพักแต่ผู้เดียว ตอนเย็นดร.ปริญญานุตาไลเธอก็ไปเช่ารถ รถเก๋ง ถ้ามีให้เช่าเอาวิ่งเที่ยว เธอถามหลวงพ่อไปไหมผมก็บอกว่าไป ไปไม่รู้ไปไหนเห็นฝรั่งวิ่งคึบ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 ไอ้ฮาวายอากาศมันดี ขณะที่นั่งไป ก็ถามดร.ปริญญาว่าเออนี่มันยังไงกันแน่ การที่มาคราวนี้เขาช่วยค่าเครื่องบินเธอเธอก็ไม่รับ เอาไปคืนในความจริงไม่ใช่สตังค์ของผมสตังค์ของญาติโยม เพราะดร.นุปริญญาเนี่ยเคยเคยเรียนที่อเมริกา คล่องในประเทศอเมริกามากต้องหาคนคล่องๆไป แล้วก็ได้ประโยชน์ใหญ่จากเธอจริงๆประโยชน์ใหญ่มาก การเดินทางก็ดีการพักผ่อนก็อะไรทั้งหมดเป็นภาระของเธอดีจริงๆแม้จะติดต่อการเดินทางไปไหนก็ตามรู้สึกว่าเธอคล่อง แต่ทุกคนก็ดีแต่ทุกคนเนี่ยเขาไม่ชินก็ไม่ชินจริงๆก็คุณวิรัต อีกคนหนึ่งเพิ่งเพิ่งกลับมาจากอเมริกา นอกจากนั้นก็โยมมีโยมปรุงโยมปรุง เอออะไรเสรณีก็ไม่ทราบ นี่เป็นปรุงกับเสรณี อันนี้เคยเป็นกงสุลไทยประจำฮ่องกง ก็เข้าใจในภาษาต่างประเทศได้ดี เพื่อลงฟังดร.ปริญญาเธอมี ความคล่องตัวมากเธอก็พาไปเที่ยว นั่งไปก็ถามว่าเขาให้สตางค์ค่าเครื่องบินทำไมจะไม่รับ เธอก็บอกผมจะไม่ต้องรับนะครับหลวงพ่อ เพราะก่อนหลวงพ่อจะมาเนี่ยฝรั่งมันจ้างผม ให้ค้นคว้าเหตุผลแผ่นดินไหวมันมันมาจากเหตุอะไรจากธรรมชาติ ไอ้ธรรมชาติทำยังไงแผ่นดินจึงไหว ก็ถามเธอว่าความจริงนี่ผมก็ไม่รู้จริงๆเหมือนกัน เรื่องแผ่นดินไหวพระเจ้าตรัสไว้แปดอย่าง แต่กฎของธรรมชาติมันมีอยู่ แต่ธรรมชาติมันทำยังไงแผ่นดินจึงไหว อย่าลืมว่าแผ่นดินนั้นไม่ใช่กระต๊อบนะครับ กระต๊อบลมพัดมาไหวได้แผ่นดินมันใหญ่มันหนักเหลือเกินมันไหวเพราะอะไร เธอก็บอกว่าเหตุจริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับแต่ว่าข้อมูลละเอียดจะไม่ทราบ คือว่าแผ่นดินเนี่ยมันมีการแยกตัวเป็นร่องภายใน แล้วก็มีลมเกิดขึ้นแผ่นดินไหว ก็พูดกันน้อยๆตอนนี้ไม่ทำอะไรอีก ต่อไปก็คุยเรื่องอื่นไป ผมก็ไม่ติดใจเรื่องแผ่นดินไหวเมื่อรู้ไปแล้วก็แค่นั้น รู้ไปแล้วผมจะไม่แก่ผมก็แก่ทุกวัน รู้แล้วผมจะไม่ตายแล้วผมก็ตายผมก็ต้องห่วงผม ผมว่ากำลังใจของผมดีหรือเลวขนาดไหนมันจะไปนรกหรือไปสวรรค์กันแน่แค่นี้เอง ที่ห่วงจริงๆห่วงตัวเอง พอหลังจากการเที่ยวแล้วก็ค่ำหน่อยก็กลับ ยังชอบฮาวาย ว่าเขามีภูเขาเป็นที่อาศัยบ้านเขาปลูกไม้ก็คือไฟฟ้าสว่างเพื่อสวยงามมาก แล้วหนักใจอยู่นิดว่าไอ้คนบนยอดเขาไปกินน้ำที่ไหน ในกรุงเทพเราอยู่พื้นดินแท้ๆน้ำยังไม่ค่อยจะมีกินไม่ไม่สะดวก แต่นั่นที่ฮาวายไปเกิดไปตั้งบ้านยอดเขาแกก็ต้องกินลมหรือไงอันนี้ผมไม่ทราบ แต่เข้าใจว่าฝรั่งเขาไม่กินลมก็ต้องกินน้ำ เป็นว่าเรื่องนี้ไม่ต้องคิดกลับมาที่ ที่พัก เห็นในห้องก็มีโทรทัศน์ มองดูรายการไม่รายการข่าว ก็เลยเปิดโทรทัศน์ดูผมไม่รู้ภาษาฝรั่งกับเขา ผมเห็นภาพก็นั่งเดาเล่นโกโก้มันเพลินดี พอจบข่าวก็ปิด เพราะลูกตาผมเวลานี้มันเสียซะแล้ว ถ้าดูละครละครมันมองไม่เคยเห็น มันเห็นชัดแต่ข่าวเท่านั้นเองแต่ข่าวนี่เห็นชัดจริงๆ ก็รวมความว่ามาถึงกาลเวลา จะนอนพ้นนอนลงไป ตามปกติของพระเวลาจะนอนทำยังไงก็ทราบกันอยู่แล้ว ยังไม่นอนนึกเนื้อนอนก็มีสติคล้ายคลึงกัน นั่นก็คือทำจิตให้เป็นสุขก่อน พอนอนจับอานาปานุสติ เริ่มจับลมเพื่อเดี๋ยวให้ใจเข้าไม่ทันให้ใจออก เห็นภาพพระพุทธเจ้าทำไมยืนแต่งงานใกล้ๆข้างหน้าสวยงามมาก ในภาพทรงแย้มพระโอษฐ์ อันนี้ใครจะหาผมบ้าภาพก็ตามใจพระพุทธเจ้าเป็นภาพพระเจ้ามันชอบบ้า ถ้าบ้าของพระเจ้าผมอยากบ้าตลอดทุกวินาทีของชีวิตที่ผ่านที่ทรงอยู่ แล้วก็ได้ยินเสียงท่านถาม ว่าเธอสงสัยเรื่องแผ่นดินไหวหรือ ก็กราบทูลให้ทรงทราบว่าสงสัยพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านบอกว่าสงสัยทำไมจึงไม่ถาม ก็ตอบก็ท่านว่าเห็นว่ามันเป็นเรื่องของโลกมันเป็นสาระมันเป็นการสารแห่งธรรม ก็ไม่กล้าถามและก็ไม่กล้าจะยุ่งเกรงว่าจิตจะวุ่นวาย ท่านก็บอกไม่เป็นไรมันเป็นสาระไม่ใช่ไร้สาระ ท่านไม่ได้บอกท่านบอกถ้าอยากจะรู้ก็ตามฉันมา ตอนนี้ในเรื่องแวบเดียว ลงไปใต้ดินเลย แผ่นดินมันเป็นร่องใหญ่โอ้โหจะว่าเป็นแม่น้ำนี่ไม่ใช่แล้ว บางจุดมันกว้างแบบทะเลน้อยๆไอ้ทะเลใหญ่ๆเขากว้างเท่าไหร่ก็ไม่รู้ คือสวนที่กว้างที่ห่างจริงๆมันเป็นใหม่ๆบางทีถึงเจ็ดไมล์ก็มีกว่าก็มีกว้าง มันก็เป็นร่องลึกเรื่อยไป ผมก็ตามในในความรู้สึกว่าตามท่านไปเรื่อยๆไปรอบโลก ไอ้รอยแตกของแผ่นดินนี่มันรอบโลกจริงๆ แล้วก็ในรอยแตกของแผ่นดินนี่ มองดูแผ่นดินข้างใต้ มันเหมือนกับดินผสมน้ำเป็นโคลนอยู่มันเดือดปุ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 ด นี่ก็เลยบอกว่าแผ่นดินจริงๆข้างล่างมันแตกแตกแยกกันอย่างนี้ร่องมันใหญ่มาก และความเป็นแผ่นดินไหวเกิดจากเหตุนี้ นี่ดร.ปัญญาเธอพูดไว้ตรงนี้ผมก็ทิ้งเท่านี้ เมื่อทิ้งเท่านี้มันก็เป็นพอดีกลับ ถ้ากลับจากวันนั้นวันนี้ก็ต้องไปเหมือนกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเวลา สัญญาณสองเครื่องบอกเวลาปรากฏว่าเลิกเถอะเขาต้องขอลาก่อน และฟังประกันคัดเศษหน้าขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เลอเพื่อนภิกษุสามเณรผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี